ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับวง
Baby Chicken
โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ น้องๆ เนี่ยมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางครับ
เดี๋ยวให้สมาชิกแต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ เริ่มจากน้องนะคะ
สวัสดีค่ะ สุกันนะคะ เป็นนักร้องค่ะ
สมาชิกแต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ เริ่มจากน้องนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัสนะคะ เป็นนักร้อง สวัสดี
เรารวมตัวกันยังไงอะคะ
ก็จริงๆพวกผมก็ทั้งวงก็จะเล่นวงโยมาด้วยกันครับเริ่มจากวงโยแล้วก็ด้วยความที่พวกผมแบบว่าเป็นอาจจะเป็นเหมือนโรงเรียนวัดที่แบบอยู่ใกล้วัดมีแต่วงอะไรอย่างงี้พวกผมก็เลยมีความรู้สึกที่ว่าอยากเล่นอะไรสนุกที่เหมือนแบบว่าเป็นพื้นบ้านมาผมก็จะรวมตัวกันมาเล่นเป็นวงลูกทุ่งก่อน
สุขความสนุกสนานให้กับทุกท่าน และเราอยากให้ทุกๆท่านร่วม enjoy ไปกับโชว์ของพวกเรา และร่วมส่งกำลังใจให้กับวงของพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับเพลงแรกของพวกเราขอมอบให้กับคนที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เหมือนกับเพลงนี้ค่ะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น
คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ไม่อาจหาคำใดมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เราอาจจะแยกกัน อยู่ ไม่ได้นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันยังครูใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้โอ้ คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ขอเสียงให้มือกีตาร์เราหน่อยได้ไหมคะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจเพียงแค่เราเข้าใจเหนือคำอื่นใดในโลกนี้ สวัสดีจ้า พวกเฮาวงเบบี้ซิกเกน มาจากโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลาง
และพวกเข้าสิมาเซิญชวนทุกท่านให้มาม่วนนำกันในบทเพลง Music Lover ได้เลยจ้า
ลองเก็บตัวเงียบ เหนื่อยมามากลองอยู่เงียบๆอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว ไม่ออกไปเที่ยว เบื่อคนมากพอเจอเธอเข้า ก็ทำใจยากทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่งช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ ยิ่งมีใจเธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง ให้ใจคืนเครงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ ให้ใจเต้นแรงเหมือนเก่า เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ ไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ จังหวะใจเต้น บอกเธอใช่คนอื่นก็ไม่ ก็ว่าใจทั้งที่ใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ ยิ่งมีใจเธอมากทุกวัน รักเธอเต้นนำอยู่กลางแสงไฟ ไม่มัวมืดมน จากฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขึ้นมานี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเครงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ให้ใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ขอบคุณค่ะ